iPad Air 4 ใช้งานมาหลายปีแล้วใส่เคสไว้ตามปกติ แกะเคสออกมาเจอหน้าจออ้าแบบนี้ สาเหตุเกิดจากแบตเตอรี่บวม ปล่อยไว้ไม่ดีแน่ ๆ เลย เมื่อแกะเครื่องออกมาเจอแบตเตอรี่บวมและฝุ่นละอองภายในเครื่องเยอะมากๆเลยค่ะ แบตบวมนอกจากเสี่ยงหน้าจอเสียแล้ว ยังมีโอกาสให้น้ำและความชื้นเข้าได้ง่าย อาจทำให้เกิดอาการอื่นตามมาได้ แนะนำให้รีบเปลี่ยนเลยนะคะ ทางร้านมีบริการรับเปลี่ยนแบตทุกรุ่นทั้ง iPhone iPad Android รวมถึง Apple Watch และ MacBook ด้วย คราบกาวเดิมคราบฝุ่นละอองภายในเครื่อง และตามขอบบอดี้ทางร้านเราทำความสะอาดให้อย่างดี ทำความสะอาดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม การประกอบ iPad เราจะใช้กาวสำหรับงาน iPad โดยเฉพาะทำให้เครื่องประกอบเนียนสนิทและไม่ทิ้งคราบกาวไว้ด้วยค่ะ เปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้านเรารับประกันให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ แบตบวม แบตเสื่อม แบตหมดไว แบตไม่เก็บไฟ แวะมาใช้บริการที่ Max Studio กันได้เลยนะคะ พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับมหาลัยเกษตรกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาหน้าร้านจัดส่งมาซ่อมได้เลยค่ะ Max Studio ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ